ผมจนอผมจนอผมจนอฉันดิฉันจะมาฉันดิฉันจะมาฉันดิฉันจะมาอยากชัน huh. ดีอยากชันดีอยากชันดีอยากได้รโลชันดีอยากได้รโลชันดีอยากได้รโลชันดี ผมอยากเข้าห้องน้ำจโนอิงดาตัวเชนเนผมอยากเข้าห้องน้ำจโนอิงดาตัวเชนเนผมอยากเข้าห้องน้ำจโนอิงดาตัวเชนเนผมอยากขอความช่วยเหลือจโนอกุญยีตองเชนเนผมอยากขอความช่วยเหลือจโนอกุญยีตองเชนเนผมอยากขอความช่วยเหลือจโนอกุญยีตองเชนเนอยากไปตลาดซีตัวเช่นเนอยากไปตลาดซีตัวเช่นเนอยากไปตลาด สี่ตัวเช่นไงผมจันอผมจันโอฉันดิฉันจะมาฉันดิฉันจะมาอยากเช่นดีอยากเช่นดีอยากได้ลูเชนดีอยากได้ลูเชนดีผมอยากเข้าห้องน้ำจันอเองเดตัวเช่นไงผมอยากเข้าห้องน้ำจนอเองเดาตัวเช่นไงผมอยากขอความช่วยเหลือ ฉนอกุญญาตของฉันเนีผมอยากขอความช่วยเหลือฉนอกุญญาตของฉันเนีอยากไปตลาดซีตัวฉันเนีอยากไปตลาดซีตัวฉันเนีผมฉนอยฉันดิฉันจะมาอยากเชนดีอยากได้ลูเชนดีผมอยากเข้าห้องน้ำฉนอยเองแตะตัวฉันเนีผมอยากขอความช่วยเหลือฉนอกุญญาตของฉันเนีอยากไปตลาด C 段线呢